สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับชาวราศีกรกฎที่เป็นโสดนะคะ เป็นการดูดวงให้ล่วงหน้ามาดูกันว่า ความรักของชาวราศีกรกฎที่เป็นโสดประจำเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูกันให้ล่วงหน้าเกือบ1เดือนเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมของความรักเป็นอย่างไรบ้าง มีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์ไหมในช่วงเดือนธันวาคมนะคะไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่4ถ้วยนะคะ อ๋อเป็นไพ่6ถ้วยไพ่6ถ้วยไพ่6ถ้วยเนี้ยมันเป็นภาพของคนที่ยื่นถ้วยให้แล้วก็ในถ้วยมีดอกไม้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือไพ่ของการตัวแทนของการง้อกัน ของการง้อขอคืนดีแบบสุดๆ ง้อมากๆ และขอคืนดีมากๆ พลังงานอาจจะสลับกันนะ อาจจะเป็นคุณเองที่ไปง้อเขาหรือเขามาง้อคุณ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงค่ะว่าถ่านไฟเก่าน่าจะคุในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ไม่รู้ว่าใครง้อใคร แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่คนรักเก่าที่มีการง้อกัน ก็แปลว่าคนคนนั้นอาจจะเจอค่ะ อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าประมาณ 5 ปี ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองโสดสนิทจริงๆชาวราศีกรกฎใช้ชีวิตโสดแบบมีความสุขมากในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เป็นแบบโสดมีความสุขมีเงินใช้มีความสุขเรียกว่าอย่างนี้ละกัน และหลังจากที่คุณไปง้อเขาหรือได้พบเจอกันแล้วง้อกันเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าไพ่บอกว่าเมื่อคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ครบตามที่คุณต้องการแล้ว คือคุณง้อเขาสุดๆ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว หลังจากนั้นคุณก็จะพบเจอกับสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างดูว่าอีกฝ่ายนึงจะทำอะไร คือรอคอยความรักที่ผลิบานเห็นไหมคะ ต้นไม้ออกมาเป็นเหรียญนะไพ่7เหรียญเนี้ยมันแปลว่าเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้ว เราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ใจเราต้องการที่จะทำ และเรารู้สึกว่าเราทำมันได้ดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็ยืนรอดูผลว่าดอกรักมันจะเบ่งบานไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปพบเจอ คนที่อายุน้อยกว่าประมาณ 5 ปี หรือคนรักเก่าแล้วมีการง้อกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นคุณก็รอดูทีท่าของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ การดูดวงเรื่องราวอาจจะสลับกันระหว่างเขากับคุณก็เป็นไปได้พลังงานมันสลับกันนะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปค่ะเป็น Eight of Pentacles ไพ่บทสรุปหมายความว่าคุณน่ะจะรู้สึกว่าเขาและคุณทั้งคู่จะรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคนรักที่ดีที่สุดของกันและกัน คือไม่ว่าจะมีใครเข้ามาคุณรู้สึกว่าเขามีคุณค่าสำหรับคุณ มันเป็นเหมือนของขวัญในชีวิต เขาเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี มีฐานะทางสังคมดี ทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่าง มันดีสำหรับคุณดีที่สุด เหมือนเป็นคนที่ดีที่สุดที่เข้ามา ผ่านเข้ามานะ ความรู้สึกนี้มันจะอยู่กับคุณ เหมือนเป็นของขวัญให้กับคุณ แม้ในบางครั้งจะรู้สึกว่ามันขัดแย้งกัน แม้ว่าในช่วงที่งอกัน ในช่วงที่คุยกันอาจจะมีความขัดแย้งที่คิดเห็นไม่ตรงกันแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาดีที่สุด เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณดีที่สุดในช่วงเวลานี้เลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าดีนะชาวราศีกรกฎคะ อาจจะได้มีแววถ่านไฟเก่า กลับมาอีกครั้ง หรือไม่ก็อาจได้สานความสัมพันธ์กับคนที่มีอายุน้อยกว่าประมาณ 5 ปีก็เป็นไปได้นะคะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนคนนั้นเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็เป็นไปได้นะคะ The Star คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะคะ The Star แปลว่าอีกอย่างหนึ่งในความหมายก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขแบบเรียบง่าย คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุข เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุม เขาอาจจะทำงานที่อยู่กับบ้าน หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวกับการทำงานที่เกี่ยวกับบ้าน เช่น ซ่อมบ้าน สร้างบ้าน วิศวะ interior ได้หมด ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านก็อาจจะเป็นอาชีพของเขา หรือทำงานให้กับที่บ้าน หรือเป็นคนที่ชอบอยู่ติดบ้านมากๆ นี่เป็นลักษณะของเขา และที่แน่ๆค่ะ เขาเป็นคนที่มีความสุข มีชีวิตที่เรียบง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจค่ะ หรือเขาอาจจะชอบให้คุณเอาอกเอาใจก็เป็นไปได้นะ เขาชอบเอาอกเอาใจ เขาชอบการเปย์ เขาชอบดูแล เขาชอบแบบอยากได้อะไรก็หามาให้ เขาเป็นคนเอาอกเอาใจดี แต่เขารีบๆร้อนๆในการเดินทาง เวลามาพบเจอกันเหมือนเป็นเวลาที่รีบร้อนมาก มาพบเจอกันได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็จากไป เขาเป็นลักษณะแบบนี้จนคุณไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ลักษณะแบบนี้เขามาในรูปแบบของกิ๊กหรือเปล่า เขาจะให้เราเป็นตัวจริงหรือเปล่า หรือว่ามาแค่เป็นกิ๊ก มาแค่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวแบบเอ๊ะ มาทำให้เราหลงรักแล้วจากไปหรือเปล่า เขามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะ เขาเป็นคนที่ลื่นไหล พูดจาลื่นไหลไปได้เรื่อยๆ เขาเป็นคนที่มาแวบหายแวบ เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเนี่ยเขามีทั้งไพ่ Nine of Wands แล้วก็ไพ่ตัวแทนของ <laughs> เจ็ดดาบคือเล่ห์เหลี่ยมนะ เขาเป็นคนที่มีลักษณะแบบเหมือน เหมือนมีคำพูดที่ลื่นไหลได้ตลอดเวลา เหมือนแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนี่ยโกหกหรือจริงเริ่มไม่มั่นใจเอ๊ะเขาชอบเราจริงหรือว่าเขาจะให้เราเป็นแค่กิ๊กจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เพราะว่าเขามาเดินทางแบบแวบนึงแล้วก็หายไปแวบนึงแล้วก็หายไปมาเจอกันได้แบบแป๊บเดียวแล้วก็ไปเอ้าไปแล้วเหรอแบบนี้เขาจะมีลักษณะของการเดินทางแบบรีบๆร้อนๆแล้วก็มีลักษณะประมาณนี้แบบที่บอกมันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แน่ใจนะมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าเหมือนความรักมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาก็ยังไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะคะโอเคในเดือนธันวาคมคุณจะพบเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะงั้นมาดูกันต่อเลยว่าแล้วถ้าชาวราศีกรกฎไม่อยากโสดแล้วล่ะอยากจะมีคู่ชาวราศีกรกฎต้องทำตัวอย่างไรไพ่บอกว่าที่คุณโสดอยู่ทุกวันนี้ด้วยสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะ The Tower คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดคือคุณโสดต่อให้ตอนเดือนธันวาคมคุณก็ยังโสดอยู่นะชาวราศีกรกฎคะแม้จะง้อขอคืนดีกับคนเก่าก็ตามก็ยังมีลักษณะของความเป็นโสดสูงอยู่เพราะว่าคุณเองเป็นคนที่ให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญ ในการใช้เวลาไปกับสิ่งอื่นมากกว่าความรักคุณอาจจะสนใจเรื่องครอบครัวคุณอาจจะสนใจสิ่งอื่นๆมากกว่าความรักเรียกได้ว่าคุณให้เวลากับความรักน้อยค่ะชาวราศีกรกฎคุณมักแบ่งเวลาไปหลายส่วนทำให้ความรักมันเป็น The Tower คือมันเหมือนพังทลายลงมาเรื่องเวลานั่นเองนะคะในช่วงเดือนธันวาคมคุณให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าค่ะคุณสนใจหน้าที่ของคุณว่าคุณมีหน้าที่อะไรคุณเป็นคนทำตามหน้าที่และรับผิดชอบต่อครอบครัวและหน้าที่ดีมากๆเลยชาวราศีกรกฎและคุณยังสนใจความสะดวกสบายการหาความสุขต่างๆมาให้ครอบครัวและตัวคุณเองคุณยังสนใจเรื่องพวกนี้มากๆทำให้คุณไม่ค่อยสละเวลาให้กับความรักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะชาวโสดการที่เราสนใจครอบครัวและรู้จักหน้าที่และหาความสะดวกสบายให้กับตัวเราเองก็ถือเป็นเรื่องดีอ่ะก็ในเมื่อเราโสดเราก็ต้องทำอย่างนี้นะอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณโสดนะเพราะว่าคุณไม่ค่อยได้แบ่งเวลาให้กับความรักนะคะอย่างไรก็ตามลองปรับปรุงดูงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะแล้วไพ่จะบอกว่า คนที่เข้ามาในเดือนธันวาคมเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวชาวราศีกรกฎนะคะคนที่เข้ามาเขาบอกว่า ความสัมพันธ์เขากับคุณมันจบไปแล้วเห็นไหมล่ะน่าจะเป็นคนเก่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากความสัมพันธ์ของเขาและคุณเนี่ยมันจบไปแล้วเป็น The Death ในบทสรุปเลยนะคะและต่างฝ่ายต่างอิสระต่อกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักระหว่างเขากับคุณคนที่เข้ามาในเดือนธันวาคมมันเหมือนมันจบไปแล้วอะค่ะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาขาดความรักเขารู้ด้วยเหมือนกันว่าคุณนะขาดความรักแต่ว่าคุณก็มั่นใจแล้วก็เด็ดขาดในการต้องการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็มีทิฏฐินี่ในเรื่องนี้คุณก็ตัดสินใจไปแล้วนี่ไพ่บอกแบบนี้นะเพราะว่าคุณน่ะเลือกครอบครัวยังวนมาเรื่องนี้อีกเพราะว่าคุณน่ะเลือกครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวคุณเขารู้สึกว่ามันจบไปแล้วเพราะคุณเลือกครอบครัวไปแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าเขาชอบอะไร แต่เขารู้แหละว่าคุณก็ยังอยากได้ความรักอยู่ในช่วงนี้ โอเค เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกว่า เขาจะกลับมาไหมในช่วงเดือนธันวาคม แต่เขาก็นะ ยังไงก็ตามคุณก็ได้ทำหน้าที่ของเขา หรือคุณได้ทำหน้าที่ในการง้อเขา หรือเขาอาจจะมาง้อคุณ โดยที่เขายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป สถานการณ์มันเลยเป็นแบบนี้ ยังไงก็ต้องลองดูในเดือนหน้านะคะ ว่าได้ขยับไปอยู่ทีมมีคู่หรือเปล่า ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ